นะครับดูกันก่อนนะครับดู หลวงพ่อสม อัสโมนะครับพศหนึ่งสี่นะครับ สองห้าหนึ่งสี่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ดูก่อนนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดน ดูด้านหน้าไปก่อนดูในภาพรวมเลยนะครับ เป็นพระอาจารย์ด้านหน้านะครับเป็นพระอาจารย์สม อัสโมนะครับ เดือนน่าจะเป็นพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ นะครับผมจะยกขึ้นมาให้ดูจับขึ้นมาให้ดูนะครับนี่ เหรียญคมจริงๆนะครับ เหรียญแท้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทบ วัดชนแดน นะครับพศหนึ่งสี่ ด้านหน้าเป็นพระอาจารย์สม อัสโม นะครับพย สองห้า หนึ่งสี่ นะครับ วัดงายวัดห้วย นะครับ <laughs> มองไม่ไม่เห็น วัดห้วย งาช้าง นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับดูด้านหลังครับ เป็นหลวงพ่อ ทบ วัดชนแดน นะครับ พระครู วิชิต นะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวย กรอบตัดก็สวยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สองห้าหนึ่งสี่นะครับ สองพันห้าร้อย หนึ่งสี่สิบสี่ นะครับ กรอบตัดก็มีฟันเฟียงสวยๆนะครับ ไม่ได้ ที่บอกนะครับเพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถือ ไอ้นะครับโอ้ยโทรศัพท์ก็พอโทรศัพท์ไม่ชัดเจนเลยนะครับ ห่วงแท้เลยนะครับแท้มากับพร้อมกับเหรียญเลยนะครับ หลวงพ่อ ทบวัดชนแดน พระครูวิชิตนะครับ ด้านหน้าเป็น พระอาจารย์สมอสโมนะครับ พยน่าจะเป็นพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกครับผมเขาให้มาก็เลยเอามาลงดูมัน เก่าแก่นะครับสิบสี่พศสิบสี่ก็เก่าแก่นะครับ ผมไม่รู้ว่าพระ หลวงพ่อสมจะดังหรือไม่ดังนะครับ แต่มี หลวงพ่อ ทบวัดชนแดนด้วยอยู่ด้านหลังนะครับ พระครูวิชิตนะครับ หลวงพ่อ สมนี่ก็เขียนไว้ว่า พระอาจารย์สมนะครับ อาจารย์สม นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ไม่ชัดเจนเลย ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ